มือให้ท่านถอยหลังไปอยู่ในแนวเส้นสีขาวนะครับ ทุกท่านนะครับทุกท่านนะครับที่มีเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจแนะนำอยู่ตรงนั้นก็ขอความร่วมมือทุกท่านด้วยนะครับขอให้ถอยไปนะครับ จนถึงศาลาด้านในนะครับแนวเส้นตรงนะครับจากบริเวณสามแยกสวนสมบูรณ์จนถึงศาลาด้านในนะครับขอความร่วมมือด้วย
ขอบคุณฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่ได้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ บริเวณเส้นทางเสด็จของสมเด็จพระนางเจ้าซึ่งมีความจำเป็นที่เจ้าหน้าที่จะต้อง ให้ท่านไปอยู่บริเวณเส้นที่เจ้าหน้าที่ได้กำหนดไว้ นอกจากนั้นบอลลูนอีกลูกหนึ่ง ยังไม่ได้เอาลงซึ่ง บอลลูนก็สูงเกินไป ถือว่ายังไม่เหมาะในช่วงนี้ขอความกรุณาเจ้าหน้าที่ช่วยเอาบอลลูนลงด้วย หนังสือ